ไม่อยากสุขชั่วประเดี๋ยวเสียวชั่วประด๋าวนะคะไม่อยากไวไวควิกทำยังไงดีครับ
เออมีกลอน หลั่งเร็วใช่ไหม
หลั่งเร็วค่ะ
อ่ะเอาคำว่าหลั่งเร็วก่อนหลั่งเร็วก็คือคุณหลั่งภายในหนึ่งนาทีภายใน1นาทีตั้งแต่ที่เริ่มมี
อืม
activity
ค่ะ
คือไม่ใช่ foreplay ด้วยนะคือเริ่ม
อืม
in action คือถ้าหลั่งภายใน1นาทีอันนี้เขาเรียกว่าหลั่งเร็วอันนี้ต้องมาหาหมอนะคะเพราะมันก็จะมียาหลายอย่างที่ช่วยได้หรือว่าบางทีมันก็เกี่ยวกับความตื่นเต้น
ค่ะ อืม
ของประสบการณ์ครั้งแรกเรื่องของความเครียดหรือเรื่องของอะไรว่าไปพวกหลั่งเร็วหลั่งช้าเนี่ยบางทีมันมีปัจจัยเรื่องของทางจิตใจเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยได้ ทีนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะหลั่งเหมือนในหนังโป๊ที่ชอบดูอ่ะบางทีมันโอเวอร์อ่ะแบบ3ชั่วโมงช่วงแบบมาราธอนอะไรอย่างเงี้ยนั่นก็ออกจะเวอร์วังไปจริงก็
อืม <laughs>
เธออาจจะไม่ได้ชักได้นาน3ชั่วโมงขนาดนั้นนะมันเหนื่อยยิ่งกว่าวิ่งมาราธอนอีกเนาะ
ค่ะ
ก็ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าหลั่ง นานกว่า1นาทีหลังจากที่เริ่มแบบ in action เนี่ยก็ถือว่าไม่ได้ผิดปกติค่ะแต่ว่า
คือรวมไปทั้งรวมไปถึงว่าเริ่มที่จะมีกิจกรรมไม่ได้สอดใส่ก็คือนับแล้วก็คือถ้าหากว่าหลั่งมาแล้วก็นับแล้ว ใช่ไหมคุณหมออืม
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นก็
ค่ะ
อย่างที่บอกคือถ้าไม่ได้เป็นอยู่ในเกณฑ์ความผิดปกติอ่ะแล้วก็อยากจะแบบว่ามีไอดอลเป็นเหมือนตามในวิดีโอหรือว่าในคลิปอะไรที่ดูนะก็
อืม
set goal บนความเป็นจริงหน่อยคืออย่าไปถึงขนาด3ชั่วโมงอะไรเงี้ยอาจจะเหนื่อยตายก่อน
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
หรืออาจจะหลับแล้วค่อยขึ้นมาใหม่อะไรก็ว่าไปหรือว่ายาที่มันชอบขายอ่ะไปถามบีภูมิก็ได้มั้งมันก็ไม่ได้จริงขนาดนั้นว่าแบบโอ้โหอึดทนนานทุกคืนอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ใช่ยาที่ขายในโซเชียลเนี่ยระวังเลยตัวดีเลยระวังเลยอืม
มันไม่ใช่ขนาดนั้นบางทีชอบใส่ยาอะไรไม่รู้ผิดอย.นะคะไม่มีบางทีมันทำให้มีปัญหาได้นะแล้วชอบมาห้องฉุกเฉินเช่นแบบแข็งแล้วก็แบบไม่ลงเลยแล้วบางทีแบบเลือดไม่ไปเลี้ยงมีปัญหาเยอะนะแล้วก็บางคนพอแบบอยากจะให้มันอึดมันนานแบบนี้บางทีก็ไปฝังมุก
อืม อ่า
ไปทำอะไรไม่รู้อะเยอะแยะไปฉีดนู่นฉีดนี่แล้วกลายเป็นว่ากลับมาแล้วจู่เน่านี่ไม่หมอบอกเลยไม่คุ้ม
ค่ะ
อย่าไปทำอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าแบบนั้นถ้าจะทำอะไรกับบริเวณนั้นก็คือมาปรึกษาหมอก่อนว่ามันโอเคจริงไหมเธออย่าไปหวือหวาทำอะไรแบบตามความเชื่อมากมายมันไม่มีหรอกที่แบบฝังมุกฉีดนู่นฉีดนี่แล้วแบบมันจะแบบหลังช้าลงนานขึ้นอย่างมากที่เขามีสมัยนี้ก็คือเป็นพวกถุงยางอนามัย
อืม อ่า
ที่บางทีเขาใส่บริเวณสารยาชาตรงปลายมันทำให้ความรู้สึกบริเวณนั้นน่ะมันเซนซิทีฟลดลงก็เลยทำให้เหมือนกับว่าหลังช้าลงเพราะว่ามันถูกกระตุ้นได้เขาเรียกว่ามัน threshold อ่ะ
ค่ะ อ่า
คือเขาเรียกว่าจุดที่มันจะไปสู่จุดสุดยอดมันอาจจะช้าขึ้นหน่อยนะคะก็อาจจะเลือกใช้ถุงยางอนามัยแบบนั้นได้ค่ะ
ค่ะค่ะ อืมค่ะก็ลองดูเนาะ
รักคืออะไร